โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมทั้งใน TikTok และใน YouTube นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาขี่รถเล่นนะครับ อยู่ที่คลองว่านะครับ อากาศเย็นดีก็เลยขี่รถเล่นสักหน่อยแล้วกัน ขี่แบบไม่มีบังโคลนหน้า โอ้โหโคตรเท่เลย <laughs> ดูนะครับ โอ้ทรงโคตรเท่เลย ก็ได้อยู่นะทรงนี้นะ หลังจากที่อ้วนเอารถเราไปขยี้มาจากคลิปที่แล้วนะ โช้คหน้าแตกครับ สุดยอดเลย สงสัยรับน้ำหนักคนไม่ไหว ก็เลยเอาไม่อยู่ ก็บังโคลนหน้า สาเหตุที่ไม่ใส่คือเอาไปทำสีใหม่ครับ ทำสีไหนก็รอดูตอนเสร็จแล้วกัน <laughs> แล้วก็บางชิ้นส่วนก็ถอดไปทำคาร์บอนนะครับ ทำเองเด้อ นี่ครับคาร์บอนก็จะเป็นประมาณนี้ชิ้นที่เสร็จแล้วนะ ไม่ได้ล้างประมาณนี้แหละ ช่างมันเถอะ นะครับ ประมาณนี้นะ ไม่ใช่ฟิล์มลอยน้ำนะครับ <laughs> อย่าว่าฟิล์มลอยน้ำเด้อ ผมร้องไห้ด้วยนี่ ก็มีประมาณแค่นี้แหละครับ ที่มาวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ